สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวเคสใส RhinoShield กันนะครับ เคสใสตัวนี้นะครับ ผมไม่ได้นำมาขายนะ มันเป็นการส่งมาจาก แบรนด์ RhinoShield โดยตรงนะครับ เพราะว่าเนื่องจากก่อนหน้านั้นผมเคยลงคลิปวิธีการแกะเคส RhinoShield ไปนะครับ ทางแบรนด์ก็เลยส่งมาให้ลองใช้ดูนะครับ เคสใสตัวนี้นะครับก็ จะเป็นเคสใสรุ่นใหม่นะครับ จะมีการตกแต่ง ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน สามารถเปลี่ยนกรอบตรง รอบกล้องตรงนี้ได้นะครับ อยากได้สีไหนเลือกเพิ่มได้ มีเฉดสีให้เราเลือกนะครับ ชิ้นหนึ่งสี่สิบห้า บาทแล้วแต่เราเลือกนะครับ ส่วนปุ่มกดนะครับ เดิมๆมันจะเป็นใสใช่ไหม อันนี้ก็สามารถที่จะเลือกสีอื่นได้นะครับ เลือกสีก็สีหนึ่งก็สี่สิบห้า บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากได้แพ็ครวมแบบเอาไว้เวลาที่เราเบื่อเปลี่ยนอยากเปลี่ยนสีบ่อยๆ ก็ซื้อแพ็ครวม สิบหก สี สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ตัวเคสตัวนี้นะครับ ราคาที่เขาขายหน้าเว็บนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นเคสใสที่ต้องเรียกว่าเคสใสแบบเหมือน Air Jacket นะครับ แต่ว่า มันจะหนากว่า Air Jacket หน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเคสกันกระแทกได้ด้วยนะครับ ตัวเคสนะครับมันจะเหลืองยากนะ เขาใช้วัสดุที่เป็นพลาสติก พลาสติกค่อนข้างแข็งอะนะครับ เรามาดูรอบๆตัวเคสกันนะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ จะเป็นใสๆทั้ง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 อันเลยนะครับ แล้วก็ของผมจะมีสกรีนคำว่า Blink เซเว่น นะครับ อันนี้คือที่เขาทำให้นะ ในส่วนของตรงข้างหลังนี้มันจะมีลายให้เราเลือกได้เยอะแยะเลยนะครับ พวกลายแบบ ลายพวก collab ต่างๆ ก็มีให้เลือกได้นะครับ แล้วก็สามารถออกแบบตัวหนังสือเองได้แบบผมแบบนี้นะครับ บริเวณกล้องนะครับก็จะมีเป็น วงแหวนนะครับเรียกว่าวงแหวนแล้วกันนะครับ มันจะมีส่วนที่ นูนลอยขึ้นมานะครับเอาไว้ป้องกันส่วนกล้องได้นะครับ ใน ในส่วนของรอบเครื่องนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นะ มีปุ่มกดให้ปุ่มกดได้นะครับ บริเวณตูดชาร์จนะครับ ก็จะมีส่วนของการเว้นช่องลำโพงไมโครโฟน ช่องพอร์ตชาร์จเรียบร้อยนะครับ และส่วนของปุ่มเปิดปิดหน้าจอนะครับ ก็จะมีปุ่มกดให้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของบริเวณหน้าจอนะครับ ก็ตัวเคสจะมีขอบสูงขึ้นมากว่าหน้าจอนิดหนึ่งนะครับ วิธีการแกะเคสของ RhinoShield นะครับ ตอนที่จะแกะเนี่ยผมจะใช้วิธีนี้นะครับ จะไม่ได้แบบใช้มาแบบดันกล้องนะครับ เพราะว่าข้างตรงนี้มันมีส่วนที่เกี่ยวกับปุ่มด้วยนะครับ ผมจะใช้วิธีแกะจากด้านบริเวณตูดชาร์จนะครับ วิธีแกะนะครับก็คือให้เราจับมือไว้ด้านใดด้านหนึ่งที่เราถนัดนะครับ ผมจะจับแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้นิ้วนะครับ ดันตรงเคสนะครับ ดันให้มันเปิดเห็นขอบเงินเงินนิดนึงนะครับ แล้วก็ดันอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็จับไว้ดันตัวเคสไว้ เอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้ดันตรงเคสไว้นะครับ ดันสองฝั่งนะครับ แล้วก็ดันเข้าไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเห็นขอบเงินมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ พอเห็นขอบเงินมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เราจะใช้นิ้วดันตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงช่องชาร์จนะครับ มันจะมีรู พอที่จะสามารถที่เราเอานิ้วดันสอดเข้าไปดันได้นะครับ หรือจะแบบดันเข้าไปต่ออย่างนี้นะครับ จนเห็นจนมันมีช่องว่างที่จะพอที่จะสอดเล็บเข้าไปแล้วก็ลูดนะครับ วิธีนี้คือวิธีที่ผมคิดว่าง่ายที่สุดนะครับ การใส่เคสผมคิดว่าในส่วนนี้ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่า ก่อนใส่นะครับ อย่าลืมลอกแผ่นพลาสติกตรงนี้ออกด้วยนะครับนะครับอ่าก็เวลาใส่นะครับก็คือให้ใส่ฝั่งที่มีปุ่ม volume นะครับ แล้วก็เป็นการใส่ส่วนหัวเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็กดฝั่งนี้นะครับ โดยที่ข้างล่างยังยังยังไม่ได้ใส่เข้าไปนะครับ เพราะว่าอยากให้ใส่เป็นบนลงมาล่างล่างมากกว่านะครับ ถ้าใส่เป็น ด้านด้านฝั่งนี้เข้าไปเลยเนี่ย มันจะทำให้ ใส่ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะต้อง ชนกับปุ่มฝั่งนี้นะครับ ก็ ใส่แบบนี้เข้าไปเลยนะครับ โดยที่ข้างล่างเรายังลอยอยู่นะครับ แล้วก็ดันเข้าไปนะครับ ที่เหลือก็ไล่ข้างล่างเข้าไปนะครับ ใส่เคสตัวนี้ค่อนข้างง่ายนะครับ ไม่ยากนะครับ ในส่วนของเคสตัวนี้รวมๆแล้วนะครับ โดยส่วนตัวผมเองผมชอบนะครับ มันเป็นเคสใสที่ เรียกว่าเป็นเคสใสที่ไม่ได้หนาเกินไปที่สามารถกันกระแทกได้ด้วยนะครับ แล้วก็ จับถนัดมือนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่มือมันมากๆ อาจจะมีรอยมือขึ้นมาได้นะครับ เราก็เช็ดทำความสะอาดได้ เรื่องนี้ลูกค้าหลายๆท่านค่อนข้างซีเรียสนะครับ โดยส่วนอื่นๆเนี่ยก็ ผมโดยรวมเนี่ยผมถือว่าเคสมันใส่ได้ฟิตกว่าเคสใส่ของ Apple แล้วก็มีบริเวณช่องตูดนี่คือปิดครบรอบด้านเลย อันนี้คือส่วนที่ผมรู้สึกชอบนะ ในส่วนที่ผมรู้สึกขัดๆก็คือยังอยากได้ MagSafe นะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่มีนะครับอ่า ในส่วนอื่นๆเนี่ยการแกะเคสการถอดเคส โดยโดยโดยส่วนตัวผมเองผมรู้สึกว่ามันใส่ไม่ยากและ ไม่ได้แกะยากนะครับ ถ้าเราแกะให้ถูกวิธีแกะให้เป็นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มาฝากไว้นะครับ ใครสนใจไปสั่งซื้อ จากลิงก์ใต้คลิปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาละครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ วิธีการแกะเคสของ RhinoShield เครื่องมึงไม่ใช่เครื่องกูไม่เป็นไร